เพราะบ้านไม่ใช่แค่เพียงสิ่งปลูกสร้างค่ะ แต่เป็นที่ที่เราจะใช้ชีวิตหลังช่วงวัยเกษียณ ควรออกแบบให้รองรับการใช้งานกับชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ควรต้องใช้งานได้อย่างเรียบง่าย ปลอดภัย และสะดวกสบายสำหรับทุกคนภายในบ้านค่ะ พีดีเฮ้าส์ เรามีแนวคิดการออกแบบแบบ Universal Design หลักของแนวคิด Universal Design คือการคำนึงถึงการใช้งานด้วยความเท่าเทียม มีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่ะ เรียบง่าย เข้าใจง่าย มีข้อมูลที่ชัดเจน ใช้แรงน้อย และเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ ทางลูกค้าเองเนี่ยก็จะมองในเรื่องของการออกแบบบ้านค่ะ ดีไซน์หรือว่าฟังก์ชันภายในและภายนอกตัวบ้านนะคะ ทาง พีดีเฮ้าส์ เองเราก็จะช่วยปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุด โดยที่ยังคงให้การออกแบบบ้านเนี่ยตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ ปัจจุบันเรามีสาขารองรับการให้บริการทั้งหมด 26 สาขาทั่วประเทศค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกหรือใกล้สาขาไหนค่ะ สามารถเข้ารับคำแนะนำได้เลยนะคะ พีดีเฮ้าส์ เรายินดีให้บริการค่ะ